Good evening ครับ ผมได้ทำเรื่องของการบอกเวลาในภาษาอังกฤษ มาทิ้งช่วงไปนานเลยละเป็นเดือนๆแล้ว นะฮะ ก็ทำไปประมาณ สามสี่ episode แล้วนะไม่แน่ใจนะ แต่ว่า ก็ แต่ที่แน่ๆก็คือว่าเนื้อหาล่าสุดเนี่ย การบอกเวลาของผมเนี่ยมันบอกไว้ถึง ครึ่งชั่วโมงแรกของ ในแต่ละชั่วโมงนะวิธีการพูดพูดยังไงเนี่ย นะฮะ เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือวันนี้นะครับ ก็จะพูดถึงครึ่งชั่วโมงหลัง นะ ซึ่ง เป็นวิธีการบอกเวลาแบบสากล ซึ่งในครึ่งชั่วโมงแรกนั้นจริงๆคำเชื่อมที่สำคัญคือคำนี้ ใครพอจำได้ไหม past past คำที่แปลตรงตัวว่าอดีตนะ ถ้าแปลตรงตัวนะ แต่ว่าอันนี้มันจะใช้ในความหมายแปลว่าที่ผ่านมาแล้ว อืม ผ่านมากี่นาทีกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะ ในรุ่นนาทีแล้วกันชั่วโมงไม่เกี่ยว อ่านะประมาณนั้น อันนี้คือครึ่งชั่วโมงแรกนะฮะ ตัวเชื่อมตัวนี้คือตัวสำคัญมาก ในขณะที่ตัวเชื่อมของชั่วโมงครึ่งหลังคือคำนี้ฮะ to ถึงไปสู่ไปถึง นะ อีกกี่นาทีถึง ชั่วโมงนี้อีกกี่นาทีเป็นเวลาเท่านี้อะไรเนี่ยนะคำนี้เลย to เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้น วิธีการบอกเวลาแบบที่เหลือครึ่งชั่วโมงหลังเนี่ย เราก็จะมายกตัวอย่างให้ดู อ่ะเลยแล้วกันนะนากิอย่างเช่นอย่างเก้าโมงสามสิบห้านาทีอย่างเงี้ย ฝรั่งเขาใช้วิธีการบวกลบเอานะอ่ามีการแบบมีคณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เนี่ยเก้าโมงสามสิบห้านาทีเนี่ย จริงๆ ถ้าถ้าแปลตรงตัวมันก็คือ nine ใช่ไหมแล้วก็ thirty-five nine thirty-five จริงๆ เรื่องนี้นะต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นการบอกเวลาแบบคนอเมริกันแบบง่ายๆ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่ว่าอันเนี้ยผมจะให้ดูแบบมาตรฐานก่อน การบอกเวลาแบบสากลแบบอังกฤษ นะฮะ เขาจะเอาเศษข้างหลังเนี่ยขึ้นก่อน แต่หักลบจากชั่วโมงที่จะไปถึงต่อในอนาคตข้างหน้า เนี่ยอย่างเก้าโมงเนี่ยมันไปสู่สิบโมงถูกไหมเพราะฉะนั้น เวลาหลักของของคำการบอกเวลาตรงเนี้ยมันจะคือคำว่าสิบก็คือ ten สังเกตดูนะฮะ ฟังแล้วงงไหม <laughs> อ่ะสามสิบห้านาที นับต่อไปอีกกี่นาทีจะเป็นสิบโมงครับ ตอนนี้เก้าใช่ไหม อีกยี่สิบห้านาที เพราะฉะนั้นเขาจะเอาเวลาที่เหลือเนี่ยคือ twenty-five นะฮะ อืม แล้วก็เอาคำว่า to เชื่อม to ten เห็นไหม อ่า ฟังแล้วเข้าใจไหมฮะ แปลได้ว่าอะไร อีกยี่สิบนาทีถึงสิบโมง นี่ นี่คือวิธีการบอกเวลาแบบฝรั่งเขานะฮะ คนไทยก็อาจจะบอกตรงๆเลยเก้าโมงสามสิบห้าจบใช่ไหม แต่ของเขาใช้วิธีการแบบบวกลบเลขกัน ว่าอีก ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า นาทีนะ ถึง สิบ โมง อ่า นี่คือวิธีการบอกของเขา อ่า นี่ตัวอย่างที่หนึ่งนะฮะ อ่า ตัวอย่างที่สองอ่า สมมติสัก สิบโมงสี่สิบนี้นะ อ่า ทำยังไงฮะ สี่สิบ เหลือกี่นาที อีก ยี่สิบ นาที twenty ถูกไหมฮะ แล้วค่อย to อะไร eleven อ่า เข้าใจไหมฮะ แปลได้ว่าอะไร อีก ยี่สิบ นาทีถึงถึงอะไร ถึง สิบเอ็ดโมงใช่ไหมเนี่ย คนไทยก็บอก สิบโมงสี่สิบ จบเลย แต่ฝรั่งเขาบอกว่าอีก ยี่สิบ นาทีนะ ถึง สิบเอ็ดโมงเนี่ย จาก สิบ ไปสู่ สิบเอ็ด เห็นไหม ก็แสดงว่าวิธีการบอกเวลาที่เป็นครึ่งชั่วโมงหลังเนี่ยจำไว้ว่า ถ้าเวลาหลักข้างหน้าเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ให้บวกไปอีกหนึ่งชั่วโมงเสมอ เข้าใจใช่ไหมฮะ อืม เพราะว่ามันจะต้องอีกเท่านั้นเท่านี้ แล้วเป็นชั่วโมงใหม่ อ่ะ ตัวอย่างต่อไปนะ อ่ะเอาเลขต่ำๆบ้างเช่นสามโมงสี่สิบห้า ตรงสี่สิบห้าเนี่ย มีประเด็นนิดนึงก็คืออะไรฮะ นึกถึงตอนที่ผมเคยสอนไปใน episode ที่แล้วว่าเวลาที่ผ่านมา สิบห้า นาทีจะใช้คำว่า quarter ใช่ไหม quarter อ่า แบ่งเค้กเป็นสี่ส่วนนะนึกภาพออกไหม เค้กก้อนกลมๆ แบ่งเป็นสี่ส่วนเท่ากันนะก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ของทั้งหมด เพราะฉะนั้น quarter เนี่ยในหนึ่งชั่วโมงแบ่งแบ่งเป็นสี่ส่วนก็คือสิบห้านาทีถูกไหมอ่า เพราะฉะนั้นในกรณี สี่สิบห้า เนี่ย ตอนนี้สามโมงสี่สิบห้าใช่ไหม ก็ใช้ to เชื่อมไปดิเหมือนกัน quarter to four นี่ไง เราก็เอาสามบวกไปอีกหนึ่งเป็นชั่วโมงต่อไป อีก สิบห้านาทีถึงสี่โมง เห็นไหมฮะ quarter to four คนไทยบอกสามโมงสี่สิบห้าถูกไหม three forty-five แปลตรงตัวอย่างนี้เลย <laughs> นะ แต่ให้ใช้แบบนี้ นี่นี่วิธีการบอกเวลาแบบสากล ทีนี้อาจจะมีคนถามว่าใช้ พี เอ็ม เอ เอ็ม ได้เลยไหม ได้เลยฮะ สามารถเติมได้เลยตามความเป็นจริง ว่าตอนนั้นมันเป็นเวลากี่โมง ช่วงไหนของวัน ซึ่ง เอ เอ็ม พี เอ็ม ก็ไปดูใน episode แรกๆเอาผมอธิบายไว้แล้วนะ ว่าว่าแยกยังไง อ่ะ เนี่ย quarter นี่ระวังให้ดีนะฮะสำคัญมากๆเลยนะ อีก สิบห้านาทีสี่โมง ใช้วิธีการเอา to เชื่อมเช่นเดียวกัน เพื่อบอกว่าถึงเวลาอีกชั่วโมงข้างหน้าอย่างไร อ่ะแปดโมงห้าสิบ ห้าสิบเหลือสิบนาทีถูกไหม อีกสิบนาทีก็ ten ถูกไหมฮะ แล้วก็ to แล้วก็อะไร เดาได้นี่ ก็เป็นสิบนาทีเป็นเก้าโมงก็ ten to nine ten to nine เห็นไหมฮะ จากแปดเป็นเก้า อีกสิบนาทีเก้าโมง ถ้าเป็นตอนเช้าก็ใช้ เอ เอ็ม ใส่ไป เอ เอ็ม ถูกไหม <coughs> N ten to nine เอ เอ็ม จะใช้ เอ เอ็ม หรือไม่ เอ เอ็ม พี เอ็ม หรือไม่ พี เอ็ม ก็ได้ไม่เป็นไร ก็เหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ เอาเศษที่เป็นหลักๆแล้วกันนะอ่ะสักบ่ายสองโมงห้าสิบห้านะสมมุตินะ บ่ายสองโมงห้าสิบห้าก็จะต้องเป็น พี เอ็ม ถูกไหมฮะ อ่ะโอเค อ่ะพูดอย่างไรบอกเวลา เขียนไปเขียนมาเบี้ยวหน้าจอ อ่ะโอเค ก็จะเป็นอีกห้านาที ก็คือ five ถูกไหมฮะ ใส่ to เชื่อมไปเหมือนกัน five to three พี เอ็ม จบ เห็นไหม three อ่าอีกอีกห้านาทีสามโมงเย็นบ่ายสามก็ได้สามโมงเย็นคนไทยชอบพูดอย่างนี้นะ อีกห้านาทีบ่ายสาม five to three p m p m นี่แหละฮะ เรื่องนี้เน้นตัวนี้ตัวเชื่อมคือตัว to เอาละนี่คือวิธีการบอกเวลานะฮะ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อมันถึงเวลาไม่มีเศษก็ย้อนกลับไปที่ o'clock เหมือนเดิมถูกไหมสมมุติว่าถึงเวลา สิบโมงก็ ten o'clock ไม่มีเศษห้าโมงเย็น five o'clock ไม่มีเศษ ใช่ไหมฮะ อ่าไม่มีเศษนะ แต่ถ้าคุณจะเน้นช่วงเวลา ตอนกลางเวลาช่วงไหนก็เอา A M P M ใส่เข้าไปว่าไปนะ แล้วแต่ข้อเท็จจริง ten A M สิบโมงเช้า five P M ก็เป็นห้าโมงเย็นไปอ่าโอเคเอาละฮะโอเคก็ประมาณนี้ ก็รีบทำให้เสร็จๆไปนะฮะคลิป เพราะว่าผมติดนักเรียนไว้นานแล้วเรื่องการบอกเวลาในครึ่งเวลาหลังนะฮะครึ่งชั่วโมงหลังว่าทำยังไง ในคราวหน้านะครับจะมาแยกวิธีการบอกเวลาแบบอังกฤษและอเมริกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะ โอเค แล้วพบกัน see you.